สวัสดีค่ะ วันนี้มีข่าวเรื่องสถานที่จัดคอนเสิร์ตค่ะ ที่ตอนแรกเนี่ยบิงคิดว่าจะเป็นราชมังคลาแล้วแน่นอน กลับกลายเป็นว่ามีข่าวจากอธิบดีกรมพลศึกษาเนี่ยร่วมหารือกับผู้จัดนะอย่าง Live Nation Tero นะคะ เตรียมใช้สนามศุภชลาศัยจัดคอนเสิร์ต BLACKPINK ค่ะ ซึ่งตามบทความนี้นะคะ เขาบอกว่ามีการประชุมนะคะก็จะมี หนึ่ง อธิบดีกรมพลศึกษา สอง รองผู้ว่าด้านสินค้าธุรกิจท่องเที่ยวหรือตัวแทนทททนะ สาม ผู้อำนวยการสำนักวิทยาศาสตร์การกีฬากรมพลศึกษา สี่ ตัวแทนจากผู้จัดนะคะ ร่วมหารือในการขอใช้สนามศุภชลาศัย และพื้นที่บริเวณโดยรอบข้างนะคะ ภายใต้การดูแลของกรมพลศึกษา ในการจัดงานแสดงคอนเสิร์ต BLACKPINK ในระหว่างวันที่ เจ็ด ที่ แปด มกราคมปี หกหก ค่ะ เพื่อให้เป็นไปตามแนวทางปฏิบัติด้านสาธารณสุขถึงการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า นะคะ ให้คำนึงถึงความปลอดภัยแล้วก็ทรัพย์สินของผู้ที่เกี่ยวข้องสำหรับการแสดงงานคอนเสิร์ตในครั้งนี้นะคะ ยังส่งผลในทางบวกต่อประเทศในด้านการท่องเที่ยวและกระตุ้นเศรษฐกิจตามกระทรวงการท่องเที่ยวและการกีฬา หลังจากที่ข่าวนี้ออกมานะคะ เหมือนว่าจะทำให้ความหวังของเหล่าแฟนคลับส่วนใหญ่เนี่ยรวมทั้งแอดเองด้วยนะ จากที่คาดหวังว่าจะจัดงานที่ราชมังคลาแล้วแน่นอน กลับกลายเป็นว่าผู้จัดเนี่ยมีการดิวกับสนามศุภชลาศัยไว้แล้ว ความหวังที่อยากเห็น BLACKPINK ในสนามราชมังคลา เป็นสเตเดียมที่ใหญ่ที่สุดในประเทศ ให้สมมงกับเป็นเกิร์ลกรุ๊ประดับโลกเนี่ยพังทลายลงในพริบตาเลยค่ะ จนล่าสุดนะคะก็มีคนมาบอกว่าที่ไม่ได้เลือกราชมังคลาเนี่ย จริงๆแล้วเหตุผลคือสนามมันไม่ว่างจริงๆค่ะ ติดงาน เอ เอฟ เอฟ Mitsubishi Electric Cup ปี สองพันยี่สิบสอง นะ มันเป็นศึกฟุตบอลอาเซียนคัพอะค่ะทุกคน แล้วก็เป็นการชิงชัยกันเองของบรรดาชาติภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ก็คือติดงานฟุตบอลนั่นเองค่ะ อ๋อ พอรู้เหตุผลก็คือ อืม โอเค เราไม่สามารถไปราชมังคลาได้แล้วเนาะ บางคนก็บอกว่า BLACKPINK เลื่อนได้ไหม ก็คือคิดว่ามันคงเลื่อนไม่ได้แล้วอะเนาะเขาก็วางแผนกันมาเป็นปีๆแล้วอะนะ แต่ผู้จัดเนี่ยก่อนที่จะไปตกลงกับ วาย จี เนี่ย ได้เช็คสถานที่อย่างราชมังคลาไหมเนี่ย ได้เช็คหรือเปล่าว่ามันว่างไม่ว่างนะ เขาสามารถทำได้นะ แอดคิดว่านะ เออ แล้วก็ไปเลือกวันที่มันแบบว่าว่างๆก็ได้เนี่ยใช่ไหมล่ะคะ เราก็ไม่รู้เนาะว่าเบื้องหลังเขาทำงานกันยังไงเนาะ จบแล้วแหละทุกคน ไม่ได้แล้วแหละราชมังน่ะ โอเคค่ะทุกคน งั้นก็รอทางผู้จัดเขาประกาศอย่างเป็นทางการนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ